สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่น Zenless Zone Zero เกม Action RPG จากค่าย Hoyoverse ธีมยุคอนาคต cyberpunk ที่มีตัวละครเนื้อเรื่องและ gameplay น่าสนใจ น่าติดตาม ตอนนี้เกมอยู่ในช่วงฉลองครบ หนึ่ง ปีกำลังมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ อัปเดต ยกเครื่องจนกลายเป็นเกมเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังครับว่าเกมเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าคลิปนี้สนับสนุนโดย Zenless Zone Zero นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจก่อนจะฟังอยากลองเล่น โหลดได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างเกมนี้โหลดฟรีและลงให้แทบจะทุกแพลตฟอร์ม พี เอส ห้า Xbox พี ซี และมือถือ iOS Android สำหรับผู้เล่นใหม่ เพชรที่ได้จากการเล่นเกมและรางวัลรวมทั้ง patch เนี่ย หมุนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ roll เลย แต่ว่าผมมีโค้ดมาแจกด้วย ขึ้นให้บนหน้าจอหรือเลื่อนลงไปโหลดข้างล่างก็ได้เป็นโค้ดแบบจำกัดเวลาเอาไปเติมได้เป็นรางวัลนิดหน่อยครับ เอาเป็นว่ามาลองฟังดูว่าเกมเป็นยังไง Zenless Zone Zero เนี่ย เรื่องราวของตัวเกม มันอยู่ใน setting หลังโลกล่มสลายที่อยู่มาวันหนึ่ง โลกมันมีภัยพิบัติที่เรียกว่า Hollow เป็นมิติขนาดยักษ์ที่สุ่มเกิดขึ้นมาบนโลก ถ้าเกิดใครหลงเข้าไปข้างใน จะโดนพลังงานลึกลับกัดกร่อน ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งของต่างๆ จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า Ethereal กับสสารอีเทอร์ มนุษย์ก็ต้องหนีตายเอาชีวิตรอด ส่วนหนึ่งสร้างอารยธรรมใหม่ที่ชื่อว่า New Eridu แต่ภายใน Hollow มันก็มีสิ่งลึกลับมากมาย สมบัติ ชื่อเสียงเงินทองอะไรก็แล้วแต่ทำให้มีผู้คนเนี่ยยังเข้าไปใน Hollow อยู่และตัวเอกของเกมคือ Proxy นักนำทางระดับตำนานสองพี่น้องที่ใช้บังบูหุ่นยนต์ตัวเล็กสุดน่ารักคอยนำทางผู้คนใน Hollow เป็นธุรกิจผิดกฎหมายที่พวกเขาเปิดร้านเช่าวิดีโอไว้บังหน้าและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ตัวจริงของสองพี่น้อง นักนำทางที่จะพาทุกคนไปสำรวจ Hollow ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็พาตัวเอกของเราไปพัวพันกับเรื่องราวต่างๆ วุ่นวายอะไรมากมาย ทั้งการรับจ้างจากแก๊ง การหนีตายจากยากุซ่า การเอาชีวิตรอด รวมถึงการโดนโจมตีโดยแฮกเกอร์ลึกลับ โดยธีมของเกมเนี่ยมันมีความเป็นเรโทรผสมกับแฟนตาซีเป็นโลกไซไฟที่เทคโนโลยีก้าวหน้า แต่ผู้คนยังใช้อุปกรณ์โบราณโบราณประกอบ คิดดูว่าตัวเอกยังเปิดร้านเช่าวิดีโอ รวมถึงธีมการเล่าเรื่องด้วยนะ หลายๆ บทพูดเนี่ยพยายามใส่ ref จากหนังของโลกจริงมา แล้วก็มีหนังหลายเรื่องที่ reference มาจากหนังจริงๆ ทีนี้เรามาพูดถึง gameplay ดีกว่าครับ gameplay เนี่ยมันเป็นเกมแนว action RPG มุมมองบุคคลที่ สาม ที่ตัวละครของเราจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีท่าโจมตีพื้นฐานธรรมดาทั่วไป โจมตีป้องกันหลบแต่ทุกตัวเนี่ยมันจะมีท่าพิเศษที่ไม่เหมือนกัน อาจจะเอาไว้ใช้โจมตี อาจจะเอาไว้ใช้ป้องกัน หรือเอาไว้ buff เพื่อนอันนี้แล้วแต่ แล้วก็มีท่าไม้ตายอีกหนึ่งท่า แล้วมันไม่ใช่แค่การเตะตีต่อยต่อสู้เฉยๆ แต่เราต้องดูด้วยว่า moveset ของศัตรูเป็นยังไง เราจะหลบตอนไหนป้องกันตอนไหนหรือว่า parry ท่าของมันตอนไหน เพราะไอ้การหลบหรือว่าการ parry ของเกมนี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนตัวครับ ทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีมาเราสามารถบล็อกหลบ parry อะไรพวกนี้ ถ้าเรากดตรงจังหวะเนี่ยเราจะสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้รวมถึงสลับตัวละครอีกตัวหนึ่งออกมา และการเปลี่ยนตัวมันสัมพันธ์กับการสร้าง combo มันจะเป็นการผลัดกันทำ damage ผลัดกันสลับตัวออกมา เพื่อสร้าง combo ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเอาจริงๆมันรวดเร็วและฉูดฉาดมาก มันมีการกดจังหวะท่าต่อกัน เพื่อให้ได้ damage ที่มากที่สุด และในการต่อสู้เนี่ยมันจะมีการสะสม damage หลาย ๆ ประเภท แล้ว damage พิเศษพวกนี้เนี่ยมันจะสะสมเป็นเกจที่ตัวศัตรู ที่ถ้าเกิดตีจนครบ จะทำให้ monster stun และสร้างโอกาสในการสร้าง damage ของเราได้มากขึ้น โดย damage ที่สะสมกับศัตรูก็มีหลายประเภทด้วยนะครับ และมันแยกกันทำให้เราสามารถ stun ศัตรูได้รัวๆ และนั่นมันก็จะไปสัมพันธ์กับระบบปาร์ตี้และการจัดทีม โดยในปาร์ตี้ของเราจะมีตัวละคร สาม ตัวและบังบูอีกหนึ่งตัว โดยทุกตัวละครที่เรามีเนี่ยเราสามารถเอามาคิดเอามาทำ combo อะไรได้หมด ทุกตัวละครจะมี role ของมันเป็นตัว damage ตัว sup ตัวโล่ แล้วก็มีธาตุเป็นของตัวเอง ซึ่งไอ้ธาตุเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการโจมตี monster ด้วยเกมนี้ monster มันจะมีการแพ้ธาตุแพ้ทาง มันทำให้เก็บเกจ stun monster ได้ง่ายขึ้น นอกจากตัวละครหลักของเราอีกตัวหนึ่งคือบังบู ไอตัวละครหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักที่เปรียบเสมือนมาสคอตของเกมเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัว support ที่เราเอาน้องมาใช้แรงงานในการต่อสู้เอามาใส่ทีมหนึ่งตัว ช่วยเสริม damage ช่วยต่อ combo ให้ทีม แล้วมันก็มีเงื่อนไขการใช้ที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการจัดทีม มันทำให้เราสามารถจัดทีมตามสไตล์ที่เราอยากเล่นได้ครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ ในเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่การจัดทีมตาม role อย่างเดียว แต่ว่ามันจะมีจัดทีมตามฝั่งของตัวละครด้วยตามเนื้อเรื่องแล้วก็จะได้ buff อะไรที่ต่างกันออกไป core gameplay หลักๆ เลยก็คือประมาณนี้แหละครับ และเกมเนี่ยเอาระบบต่อสู้ไปประยุกต์กับคอนเทนต์ที่ค่อนข้างหลากหลาย มีโหมดที่มีความเป็น roguelite เอาความเป็น roguelite มาผสมกับระบบต่อสู้นี้ สู้เป็นด่านๆทำตามข้อกำหนดที่เกมให้มา แล้วก็สะสม buff สะสม skill ให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยจะแยกกับเนื้อเรื่องหลักนะ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะงั้นพูดเรื่องการเล่าเรื่องหน่อยแล้วกันครับ โดยสไตล์การเล่าเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการเล่าแบบ cutscene ผสมกับ comic ที่ทำออกมาได้ดูดีใช้ได้ ส่วนตัวเลยนะ รู้สึกว่าช่วงแรกอะแอบเบื่อไปนิดนึง ไม่ค่อยมีอารมณ์ตีหัวเข้าบ้าน แต่พอเล่น ๆ ไปมันจะค่อยๆ เดือดขึ้นเรื่อยๆครับปริศนาอะไรต่างๆ มันจะค่อยๆ เฉลยออกมา แล้วตัวเอกก็จะค่อยๆทำอะไรได้หลายอย่างขึ้น คอนเทนต์หลักที่เกี่ยวกับระบบต่อสู้หรือว่าเนื้อเรื่องน่าจะประมาณนี้ครับ แต่เกมมีคอนเทนต์เสริมอื่นๆ อีกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เกม arcade ที่ให้เราสามารถไปเล่นได้ระหว่างเกม เกมงูกินหางเล่นแข่งกับเพื่อน หรือมินิเกมอะไรง่าย ๆ ให้เราเล่นฆ่าเวลา มีช่วงที่เราสามารถเล่นเป็นตัวละครบังบูด้วยด้วยตัวละครน่ารักน่ารักมาสคอตนี่แหละ เอามาเล่นเป็นเกมสไตล์แนวแนว Fall Guys ที่ให้เราลุยด่านและแก้ปริศนาอะไรประมาณนี้ จริงๆ ในช่วงแรกที่เกมออกมาโดนกระแสโจมตีค่อนข้างหนัก แต่ว่าเขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆครับ เป็นความรู้สึกที่แปลกดีเพราะปกติเนี่ยเวลาเราเล่นเกมกาชาเราจะพัฒนาตัวละครไปด้วย เหมือนเติบโตไปกับตัวละคร แต่อันนี้ <laughs> เมื่อเราได้เติบโตไปกับตัวเกม ตั้งแต่เปิดเกมอัพเยอะมาก ความสะดวกสบายคุณภาพชีวิตระบบในการเล่น คือคนที่เล่น หนึ่งจุดศูนย์ พอมาเล่น หนึ่งจุดสอง แล้วจะรู้สึกว่าเกมสะดวกขึ้นมากๆ ถ้ามาเล่นตอน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก จะรู้สึกเลยว่า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยแม่งยังกับคนละเกม ระบบอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปมาก มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะครับ แต่ว่า สองจุดศูนย์ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เยอะมาก มีคอนเทนต์ใหม่เพิ่มเข้ามาเต็มเลย ผมลองเล่นเนื้อเรื่องจบไปแล้วด้วย เนื้อเรื่องใหม่เนี่ย เกมมันพาเราไปสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ เป็นเมืองใหม่เลย มาพร้อมตัวละครเซตใหม่ด้วยครับ ตามสไตล์เกมแนวนี้ก็คือคอนเทนต์จบไปเมืองใหม่ มีตัวละครเซตใหม่มาให้เราเปิด อย่างใน patch สองจุดศูนย์ ครึ่งแรกเนี่ยคือปรมาจารย์ YiXuan ตัวละครที่เราจะไปฝากตัวเป็นศิษย์ใน patch นี้ ถ้าตามเนื้อเรื่องนี้ก็คือเก่งมากๆ แล้วก็มีตัวละคร rank A ในตู้เดียวกัน อย่าง MheeGamer กังฟูแพนด้า เอ้ย ไม่ใช่ มันคือหยินฟู แน่นอนว่าเดี๋ยวกดให้ดูเลยครับ สิบ roll ได้ปรมาจารย์ทันที
Have you any inquiries for me? Allow me to divine an answer for you.
Yeah, the shining golden side. Let your inner.
ส่วนครึ่งหลังที่จะอัปเดตมาก็จะมีน้องจูฟูฟู เสือน้อยศิษย์ร่วมสำนักของเรา มาพร้อมกับบังบูตัวใหม่ด้วย คือเต็มไปด้วยอะไรน่ารักน่ารักอะ่ะ แต่บอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เกมจะยกเครื่องใหม่ใน patch ก่อนๆ เกมมันเต็มไปด้วยปัญหาและอะไรติดขัดหลายอย่างครับทำให้คนที่เคยเล่นเนี่ยเลิกเล่นกันไปเยอะ ใน patch นี้มีการปรับอะไรหลายอย่างให้สะดวกกว่าเดิม มี minimap ให้เดินสำรวจง่ายๆ แล้วนอกจากการสำรวจเนี่ยมันมี mechanic ใหม่ที่ให้เราสำรวจตามจุดต่างๆ เพื่อผ่านด่าน แก้ puzzle เพื่อหาของในด่านแต่ละด่าน มี quest จากข้างนอก ให้เราเข้าไปทำใน Hollow มีทรัพยากรให้เก็บ เหมือนเดินใน map map หนึ่งที่ขนาดไม่ได้กว้างมาก เป็นเกมที่ให้เราสำรวจชิลๆ เกมมีคอนเทนต์เพิ่มเข้ามาหลายจุด เพิ่มเลเวลรับของด้วย แล้วเกมมันไม่ได้มีแต่การสู้ๆอย่างเดียวนะครับ มันมีมินิเกมน่าสนใจหลายอัน เรียกว่าอัปเดตใหญ่มากๆ เพราะว่า patch สองจุดศูนย์ เนี่ย เป็นช่วงฉลองครบ หนึ่ง ปีของตัวเกมพอดี เขาไม่ได้มีแค่ระบบใหม่ แต่ยังจัดหนักจัดเต็มเรื่องของแจกด้วย แจกตัวละครตู้ถาวรพร้อมอาวุธฟรี แจกสุ่มฟรีมากกว่า สามสิบ ครั้ง ตัวเอกมี skin ใหม่ให้ login แล้วรับเพชรไปสุ่มตัว เห็นเขาบอกว่าเพชรรวมทั้ง patch ที่ได้ทั้งจากอีเวนต์และเนื้อเรื่องเนี่ย สุ่มได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ roll เลย แต่ถ้ายังไม่พอเลื่อนไปด้านล่างแล้วเอาโค้ดข้างล่างเนี่ยไปใส่ได้ แต่ว่าจำกัดเวลานะครับ รีบเอาไปเติม ส่วนสำหรับผู้เล่นเก่าก็มีการรีเติมคูณสอง เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะดีมากๆครับ ที่ใครสนใจเกมนี้สามารถลองเข้ามาเล่นได้ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเป็นเกมเล่นฟรีลงให้แทบจะทุกแพลตฟอร์มเลย Play ห้า Xbox พี ซี แล้วก็มือถือ iOS Android เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยเล่นสามารถลองโหลดมาเล่นได้ครับ กับ Action RPG สุดมันที่เข้มข้นทั้ง gameplay และเนื้อเรื่อง รับรองว่าคำว่าสวยไม่เกินไปสำหรับเกมนี้ครับ ฝากเอาไว้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ